มาแล้วจ้าวันนี้เป็นเมนูยำมะม่วงปลากรอบค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ อันดับแรกก็หั่นหอมแขกนะคะ แล้วก็ตามมะม่วงเปรี้ยวค่ะ มะม่วงเปรี้ยวก็วันนี้ใช้ประมาณ 2 ลูกด้วยกันนะคะ แล้วก็มาหั่นซอยค่ะ เป็นชิ้นๆไม่ขูดนะคะ อันนี้เป็นพริกจินดาแดงค่ะ แล้วก็ซอยตามใจชอบได้เลยค่ะ ความเผ็ด ปรุงรสกันค่ะ น้ำปลานะคะ 2 ทัพพี น้ำมะนาวคั้นสด 2 ทัพพีนะคะ และก็ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ 2 ทัพพีนะคะ อัตราส่วน 2 ต่อ 2 ต่อ 2 เท่ากันนะคะ ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะ ทีนี้ใส่ผงอร่อยไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ 1 ช้อนชานะคะ ทีนี้เราก็ใส่อุปกรณ์นะคะ เครื่องที่เราหั่นนะคะ ทีนี้น้ำยำนะคะ เราตักแยกค่ะ เราจะค่อยๆยำไปนะคะ ก็ใส่มะม่วง หอมแขก และอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ไปทอดก่อน แล้วก็ปลากรอบของเราปิดท้ายด้วยผักชีนะคะ แค่นี้ค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ แซ่บๆ เปรี้ยวๆเลยค่ะ